การเอาชนะใจคนลัคนาราศีกันย์ หากเราจะต้องการเอาชนะใจคนลัคนาราศีกันย์นะคะ หรือว่าคนกันย์เนาะ ซึ่งเราจะต้องดู เริ่มจากการดูดาวเกษตรประจำเรือนนะคะ นั่นก็คือดาวประจำตัวของคนกันย์นะคะ นั่นก็คือดาวพุธนั่นเอง เราจะนำความหมายของดาวพุธนะคะ มาร่วมวิเคราะห์ร่วมกันกับความหมายของราศีกันย์ แล้วก็วิเคราะห์ร่วมกันของประเพณีในเรือนกันย์นะคะ นั่นก็คือเป็นเรือนอรินะคะ หรือปัญหาอุปสรรคศัตรูหนี้สินอุบัติเหตุนะคะ นำมาวิเคราะห์ร่วมกันนั่นเองนะคะ ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้นะคะ ในเรื่องของบุคลิกของคนกันย์นะคะ ผิวเนี่ยจะเป็นแบบผิวเนื้อขาวนะคะ หรือว่าแบบขาวแดง รูปร่างค่อนข้างที่จะอวบนะคะ หรือว่าบางท่านอาจจะค่อนข้างอ้วนนะคะ หน้ามนนะคะ หน้ากลมนะคะ เอ่อ รูปร่างเนี่ยไม่ใหญ่มากนะคะ เจ้าเนื้อนะคะ แล้วก็ท้วมๆหน่อยนะ สะโพกใหญ่ หน้าอกใหญ่นะคะ แล้วก็ผมเรียบ แล้วก็ดกนะคะ ส่วนนิสัยคนกันย์นะคะ คนกันย์เป็นคนที่ เอ่อ ชอบความสันโดษนะคะ แล้วก็ธรรมะธัมโม มักจะสื่อนะคะ มักจะสื่อถึงคนที่ชอบคิด ชอบไตร่ตรองนะคะ ชอบมองโลกในมุมกว้างๆนะคะ พูดง่ายๆคือเขาจะมอง เขาจะมีมุมมองแบบเข้าถึงจิตวิญญาณนั้นๆเลยนะคะ ดังนั้นการอยู่เงียบๆคนเดียวนะคะ ก็จะช่วยทำให้ได้คำตอบที่เร็วขึ้นสำหรับคนกันย์เนาะ เพราะเป็นการนิ่งเพื่อประมวลผลนะคะ แล้วก็การใช้เวลาการคิดอย่างรอบคอบที่สุดแล้ว ถ้าเกิดว่า เอ่อ จะดูเขา จะดูคนกันย์ออกมาจากข้างนอกนะ คนกันย์น่ะก็จะดูแบบเนิบๆอ่อนหวานนะคะ แต่ว่าคนกันย์เนี่ยค่อนข้างที่จะจริงจังกับชีวิตนะคะ แล้วก็สิ่งที่เราเห็นได้ชัดเลยก็คือเขาจะรู้จักกาลเทศะมากๆ กิริยาก็จะงดงามนะคะ เป็นคนที่มีความเรียบร้อยสะอาดสะอ้าน พิถีพิถันในเรื่องของการแต่งตัวนะคะ สุภาพอ่อนน้อม เป็นคนที่มีเสน่ห์กับผู้คนที่พบเห็นต่างๆนะคะ เป็นคนที่ ช่างคิดช่างทำ มีไหวพริบนะคะ เฉลียวฉลาด มักจะเป็นคนที่ช่างสังเกตนะคะ บางทีก็อาจจะคิดวนเวียนซ้ำๆก็มีบ้างนะคะ ก็คิดเยอะไปนะคะ ชอบเก็บสิ่งต่างๆมาคิดวิเคราะห์ แล้วก็วิจารณ์อยู่เสมอนะคะ จนบางครั้งเนี่ยทำให้เข้าไปยุ่งกับปัญหาของคนอื่น จน จนแบบตนเองได้รับความเดือดร้อนไปด้วยนะคะ โดยที่ไม่รู้ตัวเนาะ เพราะว่า คนกันย์เนี่ยช่างคิดก็จริง แต่ว่า บางทีก็จะช่างพูดด้วยนะคะ ดังนั้นก็อาจจะนำความเดือดร้อนมาได้นะคะ จะเป็นคนที่ช่างวางแผนนะคะ เจ้าระเบียบ เอ่อ มีคารมคมคายที่ดี มีพรสวรรค์ในเรื่องของการพูดจาโน้มน้าวใจผู้อื่น มีความสามารถในการ เอ่อ ในเรื่องของวิชาการนะคะ แล้วก็ในเรื่องของ เอ่อ ในเรื่องของทางเทคนิคนะคะ ความจำดีมากๆนะคะ บางครั้งเนี่ยอาจดูเป็นคนที่แบบเคร่งขรึมจนเกินไปนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่ชอบพูด แต่เขาก็จะมีอีกมุมนึงนะ ที่แบบว่าเขาก็จะนิ่ง นิ่งไปเลย ก็อันนี้ก็ไม่ต้อง ไม่ต้องรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมเงียบไปนิ่งไป นี่คือบุคลิกของเขานะคะ เวลาเขา เขาอยากพูดเขาก็พูดนะคะ แต่ว่าเขาจะมีอีกบุคลิกนึงที่เคร่งขรึมแล้วก็นิ่งนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ เขาก็จะเป็นคนใจดีนะ ชอบอาสาทำงานให้กับคนอื่นนะคะ เป็นคนที่ เอ่อ วิตกจริตง่าย ขี้กังวล ขี้หงุดหงิดนะคะ แล้วก็บางครั้งก็งุ่มง่ามเนาะ นิสัยมักจะเป็นคนที่ ค่อนข้างละเอียดนะคะ ละเอียดมากๆอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็บางครั้งถึงขั้นแบบจุกจิกจนเกินไปด้วยซ้ำนะคะ ทำให้แบบคนรอบข้างเนี่ยก็รู้สึกรำคาญนะคะ เขาเป็นนักอุดมคติที่ยอดเยี่ยมมากๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ เข้าถึงจิตใจทัศนคติและความคิดของคนกันเนี่ยนะคะ ได้ยากมาก เราอาจจะแบบ มองเขาไม่ค่อยจะออกเนาะ เออ เพราะว่าคนกันเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะลึกลับซับซ้อนพอสมควรนะคะ สำหรับ เอ่อ ถ้าเกิดว่าจะเอาชนะใจคนกันเนาะ อย่างที่บอกอะค่ะว่าคนกันเนี่ยเขาจะมีมุมที่เขาต้องใช้ความคิดแล้วก็สงบนิ่งนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะเอาชนะใจเขานะคะ เราก็ไม่ต้องไปแบบ รีบเร่ง รีบเร่งหรือว่าแบบทำให้เขาแบบรู้สึกร้อนรนนะคะ อันนี้เขาจะไม่ ไม่ชอบแล้วคุณชนะใจเขาไม่ได้นะคะ ดังนั้นคุณต้องเข้าใจในมุมที่เขากำลังคิดแล้วก็กำลังสงบ แต่ไม่ใช่แบบว่า เฮ้ย ทำไมช้าจังเลย ทำไมอย่างเงี้ย เงี้ยไม่ได้นะคะ ต้อง ต้อง ต้องแบบ อ่ะ โอเค เขานิ่ง เราก็นิ่งไปกับเขา ถ้าจะเสนอแนวความคิดที่ดีๆ อ่ะ คุณก็เสนอไปนะคะ คุณเสนอแนวความคิดที่ดีๆออกไปได้เลย เออ แต่ไม่ใช่แบบว่าไปเร่งร้อนให้เขาคิดอย่างเงี้ย เออ ไม่ได้นะคะ แต่เขาจะชอบคนที่ โอเค อ่า สนับสนุนให้เขาใช้เวลาในการคิดหนึ่งละ สองก็คือคนที่ support ความคิดของเขาได้ ต่อยอดความคิดของเขาได้นะคะ แล้วก็เข้าใจความคิดที่ลึกซึ้งของเขานะคะ เนื่องจากเขาเป็นคน ลึกซึ้งแล้วก็ซับซ้อนนะคะ คิดทุกอย่างแบบลึกซึ้งไปหมดนะคะ ดังนั้นน่ะ คุณจะต้องเข้าถึงความคิดที่ลึกซึ้งของเขาให้ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเข้าถึงความคิดที่ลึกซึ้งของเขาให้ได้นะคะ อันเนี้ยเขาจะชอบคุณมากนะคะ แล้วก็ชนะใจเขาได้ง่ายมากนะคะ แล้วก็สำหรับในเรื่องของการงานนะคะ เอ่อ ถ้าในเรื่องของการงานนะคะ เหมาะกับคนที่ เหมาะกับงานที่ทำคนเดียว เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะชอบใช้ความคิดคนเดียวนะคะ มากกว่าการที่ทำงานเป็นทีม แล้วก็ brainstorm กันเป็นทีมนะคะ อาชีพที่เหมาะสมนะคะ มักเป็นอาชีพที่เกี่ยวข้องกับงานเขียน การสื่อสารนะคะ หรืองานที่เกี่ยวกับเอกสารต่างๆนะคะ การเจรจาก็สามารถที่แบบทำได้ดีด้วยนะคะ เป็นนักเขียนนะคะ อย่างเช่นเนาะ นักเขียนนักประพันธ์นะคะ โรงเรียนสอนภาษา นักบัญชี ประชาสัมพันธ์ บรรณาธิการนะคะ บรรณารักษ์ ผู้ดูแลหนังสือ เลขานุการ นักข่าวพิธีกร ครูนักอบรม นักปรัชญา นายทะเบียน เสมียน เอ่อ คนถ่าย หรือแม้กระทั่งคนถ่ายเอกสารมันเกี่ยวเอกสารไงนะคะ นักวางแผน นักบัญชี นักพูดนะคะ เขาจะมีฝีมือหลักๆเลยคือเอกสารกับงานเขียน ดังนั้น อาชีพที่พูดมาทั้งหมดอะค่ะ อันนี้คือเป็นอาชีพอันดับหนึ่งเลยนะ ที่จะเหมาะกับเขานะคะ รวมไปถึงแบบพวกร้านหนังสือ แล้วก็งานพิสูจน์อักษร เอ่อ งานพิสูจน์หลักฐานต่างๆนะคะ เออ ก็อันนี้ก็เหมาะกับเขาด้วยเหมือนกัน นะคะ แล้วเขายังเป็นคนชอบขยันชอบทำงานนะคะ แล้วก็มีแบบรายละเอียดเยอะอีกด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยงานที่เกี่ยวกับ เอ่อ เกี่ยวกับการที่จะต้องแบบเก็บข้อมูลต่างๆ ต้องใช้การสังเกต แล้วก็ต้องใช้การบริการนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอันดับสองที่เหมาะกับเขานะคะ นั่นก็คือทหารตำรวจเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวกับเกี่ยวข้องกับงานข้าราชการต่างๆนะคะ นักวิเคราะห์ นักคิด เพราะเขาเป็นคนที่มี เอ่อ ชอบจดจำ เป็นคนที่มีความจำดีนะคะ ช่างสังเกตและจดจำข้อมูลได้ดีมากๆ ดังนั้น นักวิเคราะห์ นักคิด นักกฎหมาย นักบัญชี นักตรวจสอบนะคะ ก็เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆสำหรับคนกัน นะคะ ส่วนอาชีพที่เป็นลำ- ลำดับสามเนาะ ก็จะเป็นแบบอาชีพที่เป็นเน้นทางด้านการเงินนะคะ พวกระบบ เอ่อ เขาเรียกว่าระบบการเงินต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะธนาคารการลงทุนต่างๆนะคะ คนที่เป็น เอ่อ คนกันนะคะ จะชนะคนที่เป็นคนมังกรแล้วก็พฤษภ นะคะ อ่ะ พูดในทางกลับกันเนาะ เดี๋ยวพูดเองก็งงเองอีกเนาะ พูดในทางกลับกันนะคะ คนมัง ถ้าคุณเป็นมังกรและพฤษภนะคะ มักจะแพ้ทางคนกัน มักจะแพ้ทางให้กับคนกัน แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นเมษและเป็นสิงห์นะคะ คุณนะคะ เอ่อ จะชนะทางของคนกันนะคะ คนกันจะแพ้ทางเมษและสิงห์ นะคะ เพราะว่าคนกันน่ะเป็นคนที่แบบ เอ่อ คิดค่อนข้างจะแบบคิดทุกอย่างแบบลึกลับซับซ้อนนะคะ ดังนั้นเนี่ย เอ่ คนมังกรกับคนพฤษภอะนะคะจึงจึงแบบมักจะแพ้ทางคนกันได้นะคะเพราะว่าคนกันเขาจะมีวิธีการที่จะแบบเกลี้ยกล่อมคุณมีวิธีการพูดนะคะมีวิธีการสื่อสารที่ดีนะคะจนคุณก็แบบไหลไปด้วยนะคะจึงทำให้แบบคนมังกรกับคนพฤษภนะคะมักจะแพ้ทางได้